สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ตอนนี้ IS6 ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ Global มาสักพักแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า เอาจริงๆผมก็พอรู้ครับว่า คนในกลุ่มส่วนใหญ่ เขาเอ็นเอียงกันไปในทาง ไม่ค่อยสนุกกันเท่าไหร่ โดยเฉพาะบอส Ending 1 อย่างไอพี่ยี่ที่แม่งทำตัวโคตรไล่แขกเลย คนในกลุ่มมันมองว่า IS6 ไม่สนุกเพราะแกเลยนะเว้ย คือการเรียนรู้ระบบใหม่ๆ และมองว่ารู้สึกมันยาก มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เพราะยังอยู่ในช่วงปรับตัวให้เข้ากับ IS ใหม่ๆ แต่ไอ้บอสพี่ยี่นี่มันคือเชี่ยอะไรก่อน และผม spoil ล่วงหน้าเลยนะครับว่า Ending 1 มันยากกว่า Ending 2 และเผลอๆ มันจะยากกว่า Ending 3 ด้วย และนี่จะเป็น IS แรกที่ผมต้องทำไกด์ Ending 1 อีกนะเว้ย กูจะรั่ว เอาละผมบ่นมามากพอแล้ว ถ้างั้นก่อนจะเริ่มกัน ต้องบอกไปก่อนว่า ผมจะพูดถึงระบบเฉพาะของ IS6 เท่านั้น ผมจะตีความไว้ก่อนเลยว่า พวกคุณน่าจะพอมีความรู้พื้นฐานของ IS กันระดับหนึ่ง เพราะถ้าจะให้พูดทั้งหมดนั้นมันจะยาวมาก ถ้าพวกคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ IS จริงๆ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปสอน IS 3 ของผมได้เลยครับ คลิปนั้นผมอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับ IS ไว้เลย เอาละพวกคุณพร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว พวกคุณจับมือผมเอาไว้ แล้วผมจะพาท่องเข้าไปใน Sui's Garden of Grotesqueries สวนสยองขวัญของซุย โดยระบบแรกที่จะพูดถึงคือ ระบบ Tongbao ละมั้ง หรือเหรียญ และต่อจากนี้ผมจะเรียกแค่เหรียญนะครับ เพราะผมสะกดจีนไม่ค่อยออก โดยเหรียญจะแบ่งได้ 3 แบบคือ 1. Balance 2. Flower 3. Risk โดยทั้ง 3 เหรียญจะมีรูปแบบและเอฟเฟกต์ของเหรียญต่างกันตามแต่ละชนิด แต่ผมจะไม่พูดถึงทุกเหรียญหรอกนะครับ ไม่งั้นมันจะยาว ถ้าถามว่าแต่ละเหรียญเป็นชนิดอะไร ก็ดูตามสีของสัญลักษณ์ได้เลยครับ ถ้าเขียวคือ Balance ชมพูคือ Flower และแดงคือ Risk ครับ Balance เป็นเหรียญที่มีความสมดุล ไม่เก่งเกินไป ไม่ห่วยเกินไป เรียกว่าอยู่ในระดับกลางๆ ถ้าเทียบกับอีก 2 เหรียญที่เหลือ แต่จะมีเหรียญหนึ่งที่ต้องพูดถึงนิดหน่อย คือเหรียญเปล่าครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ว่าเหรียญเปล่านี้ไม่มีความสามารถก็จริง แต่มันยังนับว่ามันเป็นเหรียญที่เรามีอยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าได้เหรียญใหม่ๆมา ก็สามารถแทนที่เหรียญเปล่านี้ได้เลย แต่ถ้ามีเหรียญที่เราอยากเอาออกอยู่ ก็แนะนำให้ใส่แทนเหรียญนั้นๆก่อนเหรียญเปล่าครับ Flower เป็นเหรียญที่ความสามารถดี ทั้งในเรื่องของทรัพยากร และ buff ที่ให้ค่อนข้างสูง และเหรียญนี้ไม่มีความเสี่ยงใดๆด้วย และเหรียญสุดท้าย Risk เป็นเหรียญที่ความสามารถดี แต่แลกมากับว่าผลเสียหรือ debuff ที่ให้มาก็รุนแรงเช่นกัน สมชื่อ Risk หรือความเสี่ยงครับ ก็พิจารณาเอาครับว่าเหรียญประเภทนี้คุ้มเสียกับรูปแบบการเล่นของพวกคุณหรือเปล่า พวกคุณโตกันแล้ว พวกคุณตัดสินใจกันเองได้ครับ ซึ่งเหรียญเหล่านี้ก็สามารถหาได้ทั่วไป ไม่ว่าจะจากการต่อสู้ Encounter บางอีเวนต์หรือร้านค้า และเหรียญที่รับมาจะถูกเก็บไว้ใน Coin Coffer หรือที่เก็บเหรียญ โดยหากต้องการใส่เหรียญที่ได้รับมา ก็จำเป็นต้องนำเหรียญที่มีอยู่แล้วออกไปด้วย และอย่างที่พูดไปก่อนหน้าครับ ถ้ามีเหรียญเปล่าก็ใส่แทนได้เลย แต่เวลาจะใส่แทนเหรียญอะไรก็ระวังนิดหน่อยครับ เพราะถ้าเรานำเหรียญใหม่มาแทนที่กับเหรียญที่เราทอยได้เอฟเฟกของเหรียญเก่านั้นจะหายไป และมันจะไม่ถูกแทนที่ด้วยเหรียญใหม่ แต่จริงๆ เรื่องนี้มันก็ดีอีกแบบครับ เพราะในระดับที่สูงขึ้น มันจะเอาเหรียญ Lich ที่มีแต่ debuff ล้วนๆยัดมือเรามา ถ้าเราทอยได้เหรียญพวกนี้ เวลาเราได้รับเหรียญใหม่ ก็สามารถเอาเหรียญใหม่ที่ได้มา ไปแทนที่เหรียญ Lich ที่มีแต่ข้อเสียพวกนี้ได้เลย เพื่อให้ debuff จากเหรียญ Lich พวกนั้นหายไป และเราสามารถกดตรงเหรียญด้านล่าง เพื่อดูได้ว่า ตอนนี้เราได้รับเอฟเฟกจากเหรียญอะไร และมีผลอะไรบ้าง และถ้าอยากดูเหรียญทั้งหมดที่มี ก็กดที่ Coin Coffer ได้ครับ และคลิกที่เหรียญแต่ละเหรียญได้เลย ถ้าอยากอ่านเอฟเฟกถ้าถามว่าเราจะได้ทอยเหรียญตอนไหน เราจะได้ทอยเหรียญตอนขึ้นชั้นใหม่ครับ ซึ่งรวมถึงชั้นที่ 1 ด้วย หรือตอนเข้าชั้นพิเศษก็ทอยให้เหมือนกัน และถ้าเราไม่พอใจกับเหรียญที่ทอยได้ ก็สามารถจ่ายคูปองเพื่อทอยใหม่ได้ครับ แต่มันใช้ทรัพยากรคูปองที่ค่อนข้างหาได้ยาก เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อน reroll และการทอยเหรียญนอกจากจะสุ่มรับ buff หรือ debuff จากหน้าเหรียญที่ออกมาแล้ว บาง node บางอีเวนต์ก็จำเป็นต้องทอยเหรียญด้วย แต่การทอยเหรียญในอีเวนต์นี้จะดูตามประเภทของเหรียญแทน อย่างบางอีเวนต์ต้องทอยให้มีเหรียญประเภท Favor หรือบางอีเวนต์ต้องทอยให้ได้เหรียญ Lich ประมาณนั้นครับ แต่มันก็จะมีบางอีเวนต์ครับที่จะให้ผลลัพธ์ตามหน้าเหรียญที่ออก และมันก็จะไม่บอกเราด้วยว่าจะได้เจอกับอะไร หรือได้อะไร ต้องจำเอาเอง แต่ถ้าไม่คิดมากก็คิดซะว่าให้ดวงนำพากันแล้วกันครับ ต่อมาเป็นส่วนของ Conserve Recruitment Voucher และ Candleguests ซึ่งสองส่วนนี้ค่อนข้างต่อเนื่องกัน คือจริงๆมันก็ต่อเนื่องกันเกือบหมดแหละครับ ยกเว้นเรื่องเหรียญ อันนั้นจะแยกตัวไปเลย แต่สองเรื่องนี้ถ้าพูดด้วยกันจะต่อเนื่องกว่า Conserve Recruitment Voucher หรือมักจะเรียกกันว่า ตั๋วดอง และต่อจากนี้ผมจะเรียกแค่ตั๋วดองแหละครับ ชื่อเต็มมันยาว เป็นระบบ Recruitment แบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน IS6 ครับ โดยปกติเวลาได้ตั๋ว Recruit มา ก็มักจะต้องใช้ทันที แต่ใน IS6 นี้เราสามารถดองตั๋วได้ ถ้าตอนนั้นยังไม่มีตั๋วอะไรอยาก Recruit เป็นพิเศษ และผมค่อนข้างแนะนำให้ดองไว้ครับ เพราะมันสำคัญกับเนื้อหาที่จะพูดหลังจากนี้ โดยหลังรับตั๋ว Recruit แบบไหนก็ตามมาแล้ว ก็กดที่ Keep the Voucher ที่มุมขวาบนได้เลย แต่เราเก็บตั๋วพวกนี้ได้จำกัดครับ โดยสังเกตได้ที่มุมขวาบนเช่นกัน ก่อนที่จะเก็บที่จะมีจำนวนตั๋วที่สามารถดองได้บอกอยู่ และไม่ต้องกลัวลืมว่าเราเก็บตั๋วอะไรไปบ้าง หรือเก็บมาแล้วกี่ใบครับ เราสามารถกด Human Resource ที่อยู่ข้างๆ Coin Coffer เพื่อดูได้เลยทั้งจำนวนที่เก็บได้ และเก็บตั๋วคลาสอะไรไว้แล้วบ้าง แล้วถามว่าเราจะได้ใช้ตั๋วดองเหล่านี้ตอนไหน หลักๆจะใช้ผ่าน 3 ช่องทาง คือ 1. Safe House 2. Wander into Wonderland และ 3. Pathfinder ซึ่งตัวเลือกอย่าง Safe House กับ Wander into Wonderland จะไม่ใช่ทางเลือกหลักในการใช้ตั๋วดอง เพราะมันใช้ได้แค่1ใบ อีกอย่างคือถ้าคิดจะใช้ใน Safe House มันก็แค่โอกาสที่จะได้ใช้ตั๋วดอง มันลุ้นดวงไปหน่อย ส่วนใช้ตั๋วดองผ่าน Wander แล้วแต่รูปเกมนะตอนนั้นครับว่า มีตัวไหนที่ต้องการใช้ตั๋วดอง เพื่อหยิบตัวหรือโปรโมตตัวอะไรแบบเร่งด่วน แต่ปกติเราจะไม่ยอมเสียการเดิน node ในชั้นพิเศษกับการ recruit 1ใบกันขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้น node ที่เราจะใช้ตั๋วดองกันจะเป็น Pathfinder โดยมันจะเป็น node หลักในการใช้ตั๋วที่ดองมา โดยตัวเลือกที่ 1 เราจะสามารถใช้ตั๋วดองกี่ใบก็ได้ และการใช้ตั๋วดองนี้จะทำให้ค่า hope ในการโปรโมทและ recruit ลดลง 2 หน่วย ซึ่งถือว่าเยอะมากครับ และถ้าเรา recruit หรือโปรโมทโดยการใช้ตั๋วดอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ใน node Pathfinder เท่านั้นก็ได้ครับ ขอแค่ใช้ตั๋วดอง จะทำให้โอเปอเรเตอร์คนนั้นกลายเป็น Candleguest หรือผู้ถือเทียนครับ แต่ก่อนจะไปที่หัวข้อ Candleguest เรามาดูตัวเลือกที่ 2 กับ 3 ที่มีใน node นี้กันก่อนครับ ตัวเลือกที่ 3 คือทำให้โอเปอเรเตอร์1คนเป็นผู้ถือเทียนทันที แต่เราเลือกตัวเลือกนี้ได้รอบเดียวต่อการเล่น 1 รอบ และต้องปลด skill tree ก่อนด้วย ตัวเลือกนี้ถึงจะปรากฏ และตัวเลือกที่ 2 จะให้เราเข้าสู่การต่อสู้พิเศษ เพื่อให้โอเปอเรเตอร์เรากลายเป็นผู้ถือเทียนครับ โดยในการต่อสู้พิเศษนี้ จะมีช่องพิเศษที่มีลักษณะเหมือนดอกบัวอยู่ ซึ่งเราจะนำโอเปอเรเตอร์ที่ยังไม่ได้เป็นผู้ถือเทียนไปวางบนช่องนั้น และระหว่างนี้เราก็สามารถวางแผนในการวางโอเปอเรเตอร์ได้เต็มที่ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ Begin Battle ได้เลย และจุดประสงค์หลักในการต่อสู้นี้คือ การทำให้โอเปอเรเตอร์ที่ไปยืนอยู่บนช่องพิเศษนั้น มีชีวิตรอดจนหมดเวลาครับ ต่อให้เรากำจัดศัตรูทั้งหมดไปได้ แต่ถ้าโอเปอเรเตอร์ที่ยืนอยู่ช่องเหล่านั้นตายกันทุกตัว จะถือว่าเราแพ้และจะไม่ได้อะไรเลย ถ้าถามว่าโอเปอเรเตอร์ที่ยืนบนช่องพิเศษ มันจะตายได้จากอะไร ถ้ามันไม่โดนศัตรูตีตาย คุณรู้ไหมครับ ว่าช่องพิเศษพวกนี้ มันมีฟ้าผ่าด้วย และฟ้าผ่าแต่ละรอบมันก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ โดยก่อนกดเข้าด่าน มันจะมีอธิบายอยู่ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ ฟ้าผ่าจะเป็นแบบไหน ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 5 แบบตามภาพครับ จะมีแบบสุดท้ายนี่แหละที่สบายนิดนึง เพราะไม่มีฟ้าผ่าเลย แต่ถ้าถามผมว่าอันไหนฮาสุด ผมบอกเลยว่า To the Fall ไม่ฮาสุดแล้ว ลองจินตนาการครับว่า สมมุติตอนนั้นมีเงินอยู่ 100 แล้วสู้ใน node Pathfinder แล้วเจอ To the Fall คิดว่าโอเปอเรเตอร์ที่คุณเอาไปวาง มันจะรอดได้จริงๆเหรอครับ กับการโดนฟ้าผ่า 25 ทีติดกัน มวยนาหรือเอาเปี้ยนบางทีมันยังไม่รอดเลยคุณ และถ้าคุณถามว่าถ้าโอเปอเรเตอร์ที่ยืนบนช่องพิเศษตาย จะเอาไปวางใหม่ได้ไหม เกมมาดักคุณไว้แล้วครับ มันจะไม่ให้คุณเอาไปลงสนามใหม่ทุกกรณี สิ่งที่คุณทำได้คือรอหมดเวลาและเตรียมตัวแพ้ครับอ้อและก็เสริมนิดหนึ่ง ใน combat พิเศษที่มีให้วาง 2 ตัว Context คือถ้าสู้ในชั้นที่ 1-3 มันจะมีให้วางแค่ตัวเดียว ถ้าสู้ตั้งแต่ชั้นที่ 4 ขึ้นไป มันจะมีให้วาง 2 ตัว ต่อให้ตัวหนึ่งตาย แต่อีกตัวรอด ถ้าหมดเวลาเราก็จะชนะอยู่ครับ แต่ตัวที่จะกลายเป็นผู้ถือเทียน จะมีแค่ตัวที่รอดนะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ พวกคุณอาจสงสัยแล้ว ว่าอะไรคือผู้ถือเทียน ทำไมมันถึงดูสำคัญจัง เพราะฉะนั้นหัวข้อต่อไปก็จะพูดถึง Candleguest หรือผู้ถือเทียนครับ โดยผู้ถือเทียนจะเป็นสถานะพิเศษที่จะติดตัวไปตลอดทั้งเกม โดยเราสามารถดูได้ว่าโอเปอเรเตอร์คนไหนกลายเป็นผู้ถือเทียนได้ ผ่านตัวไอคอนสีชมพูนี้ที่ด้านซ้ายล่างของโอเปอเรเตอร์คนนั้น โดยวิธีที่ทำให้กลายเป็นผู้ถือเทียนก็ทำได้หลายวิธีครับ เช่น 1. ผ่านการใช้ตั๋วดองที่เราพูดไปเมื่อครู่นี้ และอย่างที่บอกครับว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วดองผ่าน Pathfinder ก็ได้ จะใช้ผ่าน Safe House หรือ Wonder ก็ได้เช่นกัน 2. ผ่านการต่อสู้พิเศษใน Pathfinder ที่เราพูดไปเมื่อกี้ หรือจะใช้ตัวเลือกที่ 3 ของ Pathfinder ที่จะทำให้ Operator 1 คนกลายเป็นผู้ถือเทียนทันทีก็ได้ แต่ว่ามันทำได้แค่ 1 ครั้งต่อรอบนะครับ 3. ส่งไป node Scout และใช้ตัวเลือกที่ 2 ครับ โดยมันจะเป็นตัวเลือกที่ต้องจ่าย life point แต่ว่าหลังขึ้นชั้นใหม่หรือชั้นพิเศษ นอกจากจะได้ E2 แล้ว จะกลายเป็นผู้ถือเทียนด้วยครับ และ 4 ครับ ผ่าน relic และเหรียญ ซึ่งปัจจุบันจะมีแค่เหรียญเดียวที่ทำได้ รวมถึง relic ด้วย และไอ relic ชิ้นนี้ ปัจจุบันยังไม่เข้า global ครับ และการที่โอเปอเรเตอร์กลายเป็นผู้ถือเทียน เราได้ประโยชน์อะไรเหรอ ประเด็นใหญ่ที่สุดที่เราต้องการผู้ถือเทียนก็คือ เพื่อให้เราสามารถต่อสู้ใน node Turmoil ที่อยู่ใน Sui's Remnant ได้ครับ ซึ่ง Turmoil ถ้าคิดง่ายๆ มันก็คือ combat นั่นแหละ แค่จะต่างจากปกตินิดหน่อย แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันอีกที แต่สิ่งที่ต่างมากๆเลยก็คือ โอเปอเรเตอร์ที่สามารถสู้ใน combat ของชั้นพิเศษนี้ได้ ต้องเป็นโอเปอเรเตอร์ผู้ถือเทียนเท่านั้น โอเปอเรเตอร์ที่ไม่ใช่ผู้ถือเทียน จะไม่สามารถเข้าไปต่อสู้ได้ แล้วมันหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็น spoil นิดนึงก่อนเข้าหัวข้อต่อไปเลยแล้วกัน การที่เราไม่สามารถผ่าน combat ในชั้นพิเศษได้ แปลว่าเราจะเดิน node ต่อไปไม่ได้ เพราะใน Sui's Remnant ถ้าเราไม่ผ่าน node ไหน ก็จะติดอยู่ตรงนั้นไปไหนต่อไม่ได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการมีโอเปอเรเตอร์ผู้ถือเทียน ที่ตัวนั้นต้องแบกเราได้ด้วยนะ จะสำคัญมาก เพื่อให้การเดิน node เพื่อเก็บทรัพยากรของเรา มีความคืบหน้าที่จับต้องได้ครับ และผมบอกเลยว่าทรัพยากรส่วนใหญ่ใน IS6 มันมาจากในชั้นพิเศษนี้ทั้งนั้น แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดอีกที และผู้ถือเทียนก็ยังได้รับผลประโยชน์จาก relic บางชิ้นอีกด้วย และ relic บางชิ้นก็ให้ผลกับผู้ถือเทียนเพิ่มด้วยครับ และสุดท้ายบาง node มันจะขอผู้ถือเทียนครับ โดยถ้ามีโอเปอเรเตอร์ที่ถือเทียนตามที่กำหนดไว้ ก็จะได้ของหรือได้ความคืบหน้าบางอย่าง อย่างเช่น การไป Ending 3เป็นต้น ต่อมาจะเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อสุดท้าย ก่อนจะไปหัวข้อย่อยที่เหลือ นั่นก็คือ Sui's Remnant Consciousness ซึ่งต่อจากนี้ผมจะเรียกแค่ Sui's Remnant หรือชั้นพิเศษก็พอ โดย Sui's Remnant จะเป็นชื่อชั้นพิเศษที่อยู่ใน Wander into Wonderland และเป็น node ที่สำคัญเป็นอย่างมากในการเก็บเกี่ยวทรัพยากร ซึ่งหลังจากเราเข้า node Wonder ไปแล้ว จะมีตัวเลือกว่า 1. รับเทียน โดยในชั้นที่ 1 กับ 3 จะได้ 3 เล่ม และในชั้นที่ 2 4 5 จะได้ 5 เล่ม ก่อนไปตัวเลือกถัดไปต้องบอกก่อนว่าเทียนในที่นี้หมายถึงอะไร เอาง่ายๆครับ เทียนก็คือจำนวนเดิน node ในชั้นพิเศษนี้ครับ คิดแค่นี้พอ 2. ใช้ตั๋วดอง1ใบ แต่แลกกับได้รับเทียนลดลง 1 เล่ม แต่ในชั้นที่ 1 จะยังไม่มีตัวเลือกใช้ตั๋วดองนะครับ และก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่า Wonder จะมีให้เราใช้ตั๋วดองอยู่ ซึ่งมันก็จะเป็นรูปแบบนี้แหละครับ แต่ใช้ตั๋วดองได้ใบเดียวนะ และ 3 รับ1 hope พวกคุณอย่าเลือกตัวเลือกขยะนี่เชียวนะครับ มันไร้ประโยชน์ และหลังจากเลือกตัวเลือกที่ 1 หรือ 2 มาแล้ว มันจะให้เราเลือกอีกหนึ่งรอบ คือ 1. เข้าสู่ Sui's Remnant หรือชั้นพิเศษทันที และ 2. เลือกที่จะเก็บเทียนที่ได้มาไว้ และยังไม่เข้าไปครับ ซึ่งเทียนหรือจำนวนเดิน node ในชั้นพิเศษนี้ สามารถเก็บสะสมไว้ได้ จนกว่าจะเข้าไป ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ในชั้นที่ 1 เราได้ 3 เทียน ถ้ายังไม่อยากเข้าไป ก็เก็บสะสมไว้ได้แล้วออกมาก่อน และถ้าเจอ node Wonder ในชั้นที่ 2 เราก็จะได้อีก 5 เทียนถ้าเราเข้าไป และถ้าเราพร้อมที่จะเข้าชั้นพิเศษในชั้นที่ 2 แล้ว หลังเข้าไปจำนวนที่เดินในชั้นพิเศษก็จะเป็น 8 ครั้งครับ แต่ที่พวกคุณเห็นผมเดินได้ 10 ครั้งนี่เป็นเพราะ skill tree นะถ้าตัดเรื่อง skill tree ไปก็จะเดินได้ 8 ครับ แน่นอนว่าถ้าสมมุติชั้นที่ 2 คุณยังไม่พร้อม ก็เก็บเทียนไว้ก่อนได้เหมือนกัน และถ้าเจอ node Wonder ในชั้นที่ 3 โดยในชั้นที่ 3 มันจะให้เทียนเรา 3 เล่ม ถ้าเราเข้าในชั้นที่ 3 จำนวนเดินในชั้นพิเศษก็จะเป็น 11 ครั้งครับ ซึ่งในชั้นพิเศษนี้รูปแบบการเดิน node จะไม่ใช่เส้นตรงตามปกติ แต่จะเป็นรูปแบบกระดานที่เราสามารถเดินไปตรงไหนก่อนก็ได้ และหลังเข้า node อะไรไปแล้ว ก็จะเปิด node ที่เชื่อมไว้ครับ แต่มันก็จะมีบาง node ที่คุณต้องเคลียร์เงื่อนไขก่อน มันถึงจะเปิดทางใหม่ๆต่อไปได้เหมือนกัน เอาง่ายๆครับ ถ้าพวกคุณเคยเล่น RA มันก็อารมณ์นั่นแหละ โดยจำนวนการเดิน node จะขึ้นอยู่กับจำนวนเทียนที่บอกไปก่อนหน้านี้ โดยการเดิน node แต่ละครั้ง เราก็จะเสียเทียนหรือจำนวนเดินไปด้วย เพราะฉะนั้นก่อนเดินในแต่ละ node ก็คิดให้ดีๆก่อนครับ เพื่อการเก็บทรัพยากรให้สูงที่สุดด้วยการเดิน node ที่จำกัด หรือถ้าเดินจนพอใจแล้ว ไม่ก็เดินไปไหนต่อไม่ได้แล้วในตอนนี้ คุณก็สามารถคลิกที่จำนวนเดิน และเลือก Return to Reality ได้เลย แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะถ้าออกด้วยวิธีนี้จำนวนเทียนที่เหลืออยู่ทั้งหมด มันจะหายไปเลย มัน is gone ไปเลยมันแปลว่าเราเทจำนวนเดิน node ในชั้นพิเศษนี้ทิ้งโดยใช่เหตุ แล้วคุณจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะจริงไหม ยกเว้นแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ และถ้าจำนวนเดินหมดหรือออกมาเอง ก็จะกลับสู่ชั้นปกติครับ โดยในชั้นพิเศษก็จะมี node ทั้งหมดตามนี้ครับ คือ Turmoil ที่เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้ มันก็คล้ายๆ combat ในชั้นปกติ ถ้าชนะมาได้ก็จะได้ relic แน่นอนอย่างต่ำ1ชิ้น และได้คูปองเป็นรางวัล ซึ่งคูปองสำคัญมากนะ แต่เดี๋ยวค่อยพูด และในการต่อสู้นี้ หากศัตรูหลุดเข้าฐานแม้แต่ตัวเดียว เราแพ้ทันทีครับ แต่ไม่ได้แพ้เกมนะ แค่แพ้การต่อสู้ และเราจะเสียเทียนหรือจำนวนเดิน node ด้วย1เล่ม แต่อย่างไรก็ดีครับ เราสามารถเข้าไปสู้ซ้ำจนกว่าจะผ่านได้ และศัตรูตัวไหนก็ตามที่เราเคยกำจัดไปแล้ว มันก็จะไม่กลับมาอีกครับ และสำคัญที่สุดครับ เคยพูดไปก่อนหน้าแล้ว ก็คือ คนที่สามารถนำมาสู้กับ combat ในชั้นพิเศษนี้ จะมีแค่ Candleguest หรือผู้ถือเทียนเท่านั้นครับ พวกคุณห้ามลืมเรื่องนี้เด็ดขาด ก่อนจะไป node ถัดไปขอพูดเพิ่มนิดหน่อยครับ คือมันก็ดีครับที่เราสามารถเข้าไปย้ำการต่อสู้ได้จนกว่าจะผ่าน แต่ถ้าจะให้ดีคุณควรผ่านให้ได้ภายใน 2 ครั้งครับ เพราะถ้าเราย่ำอยู่กับที่ตรงนี้มากไป มันจะเท่ากับว่าเรากำลังเสียจำนวนเดินที่ควรจะเดินได้เยอะกว่านี้ เพื่อเปิดทางมากกว่านี้ หรือเดิน node ให้มากกว่านี้ แต่ผมก็เข้าใจครับ บางทีเราก็ไม่ได้มีทางเลือกขนาดนั้น อาจมีบางครั้งที่เราต้องยอมทำ ไม่งั้นมันก็ไปต่อไม่ได้ เดาเลยแหละ ซึ่งผมมักจะเรียกว่า node กล่อง เป็น node ที่ต้องทำตามเงื่อนไขที่มันกำหนดไว้ เพื่อเปิดทางไปต่อ โดยหากเคลียร์เงื่อนไขได้ ก็จะได้ของรางวัลเป็นการตอบแทน ซึ่งมันก็จะให้ relic ครับ ยกเว้นเงื่อนไขทอยเหรียญนะ อันนั้นมันจะให้ resource พวก ingot ไม่ก็ life point หรือโล่ด้วยแหละแทน ซึ่งเงื่อนไขก็มีหลากหลายครับ แต่จะมีอันนึงที่พิเศษคือเงื่อนไขที่ขอโอเปอเรเตอร์หยาน แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที และใน node นี้มักจะมี 2 เงื่อนไขครับ โดยถ้าเราเคลียร์เงื่อนไขที่ 1 ได้ ก็จะได้ relic 2 ชิ้น ถ้าเคลียร์เงื่อนไขที่ 2 ได้ ก็จะได้ relic ชิ้นเดียว แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถเคลียร์เงื่อนไขไหนได้เลยตอนนี้ เราสามารถออกมาได้เลยนะ และเราจะไม่เสียเทียนหรือรอบเดินด้วย ให้คิดซะว่ามาตรวจสอบเงื่อนไขก่อนครับ node เดาจริงๆ มันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดเยอะครับ คิดซะว่ามันเป็น node กันทางไม่ให้เราเดินต่อง่ายๆมากกว่า แต่ถ้าเคลียร์ได้ก็ได้ relic ตอบแทน ซึ่งก็ไม่แย่ครับ Legend มันคือ Encounter ครับ ไม่มีอะไรมาก แค่ว่าถ้าเราเดินสำรวจไปประมาณนึง บางอีเวนต์จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมให้ ซึ่งก็จะได้ทรัพยากรมากขึ้นครับอ๋อแล้วก็ node Legend นี้จะไม่มีบังคับให้เราไปต่อสู้นะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว Retrieve เป็น node ทรัพยากร แค่นั้นแหละ ส่วนจะได้อะไรก็แล้วแต่บุญกุศลของคุณแล้วกัน Trade เหมือนรถ trader หรือร้านค้าในชั้นปกติเลยครับ แค่ว่าสิ่งที่มันต้องการจากเรา มันไม่ใช่เงิน แต่เป็น life point เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก็แล้วกันอ๋อแล้วก็ร้านค้านี้บางร้านก็ขายคูปองด้วย ซึ่งถือว่าดี และ node ประเภทนี้สามารถเดินเข้าไปใหม่ได้ เอาแล้วก็เหมือน life point มันจะดูสำคัญนะ แต่ว่า IS6 life point มันค่อนข้างจะสวิงพอสมควรนะ คือ life point มันขึ้นๆลงๆมากเลย Plan ครับ เป็น node ที่จะให้เราจ่าย life point เพื่อแลกเป็นเหรียญครับ และ node นี้ก็เข้าใหม่ได้เหมือนกัน ไลชัว มังผมก็อ่านไม่ถูก คิดซะว่ามันคือ node พนันที่เรารู้จักกันครับ แล้วก็fun fact ครับ คือใน IS6 node พนันในชั้นปกติ คือไม่มีแล้ว มันเลยย้ายมาอยู่ในนี้แทน node นี้ก็เข้าใหม่ได้เหมือนกันครับ และสุดท้ายทราเวนทาอะไรวะช่างแม่ง เป็น node ที่จะนำทรัพยากรเราไปแลกกับทรัพยากรอีกอย่างครับ ซึ่งแล้วแต่ดวงครับว่าเข้าไปรอบนี้ มันจะให้เราใช้อะไรแลก และแลกแล้วได้อะไรกลับมา และ node นี้ก็เข้าใหม่ได้เรื่อยๆเหมือนกันครับ ตอนแรกผมกะจะไม่พูดในคลิปนี้สักเท่าไหร่ เพราะผมไม่รู้ว่าพวกคุณอยากฟังในคลิปนี้ไหม แต่ผมรู้สึกว่าผมควรพูดสักหน่อยนะ คือทิปเล็กน้อยในการเดิน node ชั้นพิเศษ ซึ่งผมก็เอามาจากที่ผมทำสไลด์มาพูดอีกทีนั่นแหละ ผมไม่แนะนำให้เข้าไปใน Sui Remnant ในชั้นที่ 1 เพราะการเดินได้แค่ 3 node ในการเข้าครั้งแรก ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเราจะเล่น squad ที่ทำให้สามารถเดินได้เยอะขึ้นก็ตาม แต่อย่าเพิ่งลืมว่าถ้าเจอ node Turmoil ดักอยู่ เราจะไม่มีทางเข้าไปสู้ได้ เพราะยังไม่มีโอเปอเรเตอร์คนไหนเป็นผู้ถือเทียนเลยทำให้มีโอกาสที่เข้าไปแล้วจะเสียเปล่าเยอะ เพราะฉะนั้น Wander into Wonderland ในชั้นที่ 1 ผมแนะนำให้เก็บเทียนไว้สำหรับการเดิน node ใน Sui Remnant รอบถัดไปดีกว่า และพอขึ้นชั้นที่ 2 node แรกสุดของชั้นจะเป็น node Pathfinder แน่นอน ซึ่งแนะนำให้ทำโอเปอเรเตอร์เป็นผู้ถือเทียนณจุดนี้ก่อน และปกติในชั้นที่ 2 มักจะมี node Wonder แต่ว่างั้นว่างี้มันมีโอกาสที่จะไม่เจอเหมือนกันนะครับ ซึ่งน้อยมากที่จะไม่เจอ ก็ถ้าคุณไม่เจอในชั้นที่ 2 ก็ซวยไป ซึ่งหลังจากทำให้โอเปอเรเตอร์ส่วนหนึ่งเป็นผู้ถือเทียนผ่าน Pathfinder แล้ว ก็ให้ประเมินเอาว่าโอเปอเรเตอร์ที่เป็นผู้ถือเทียนณตอนนั้น จะสามารถต่อสู้กับ Turmoil ใน Sui Remnant ได้มากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งส่วนนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆ แต่ว่ากันว่างี้ ถ้าระดับที่คุณเล่นมันไม่ได้สูงเร็ว ถ้าคุณมีRadiant E2 สักตัว กับ 6 ดาวที่เป็นตัวแบก damage สักตัว ผมว่ามันก็พอตะลุยได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ แต่อย่างที่บอกครับคือเรื่องแบบนี้พวกคุณต้องผ่านการเล่นและประเมินเอาเองนะ ถ้าคิดว่ายังไม่ไหว ผมก็แนะนำให้เดินผ่าน node Wonder อยู่ดีนะ เพื่อเก็บเทียนไว้เดินมากยิ่งขึ้น หากคิดจะเข้า Wander into Wonderland ในชั้นที่ 3 ในชั้นที่ 3 ถ้าไม่คิดว่าตัวผู้ถือเทียนที่เรามีอยู่ อาการมันหนักจริงๆ เราควรจะเข้า Sui Remnant ในชั้นที่ 3 ได้แล้วครับ เพื่อไม่ให้ทรัพยากรของเราน้อยจนเกินไป นี่ก็จะเป็นทิปเล็กน้อยครับ ถ้าจะให้พูดจริงๆ คือมันเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้เอาคร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกัน ต่อมาครับ Hour of Sui คิดซะว่าเป็น debuff ครับ อารมณ์จะคล้ายๆกับ Epoch หรือระบบยุคสมัยของ IS5 หรือ Call of We Many ของ IS3 ก็ได้ แค่ว่า Hound of Sui มันจะอยู่กับเราจนจบเกม และเราเอามันออกไปไม่ได้ด้วย โดย Hound of Sui จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราเดินขึ้นไป 3 ชั้น แต่ถ้าเป็นระดับความยากตั้งแต่ 2 ขึ้นไป มันจะเกิดขึ้นทุกๆ 2 ชั้นแทน และมันจะมีระดับของ debuff ด้วย โดยก็จะมีสารระดับตามระดับความยากตามภาพเลยครับ คือ Level 1 Dim Level 2 Clear และ Level 3 Acute ซึ่งก็จะมี debuff หลายแบบครับ ถ้าถามผมว่าอันไหนทุเรศสุด ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากว่า เมื่อลงสนามแล้วยันต์แปะตัวไอ้สัตว์คิดภาพมาโดน vanguard คุณสิครับ แค่นี้ก็สนุกแล้ว สนุกแบบสนุกก็แย่ละ และมันจะมี Hound of Sui อีกอันหนึ่งที่เราเคยพูดหยอดไว้ในเรื่องของ Operator หยานครับ โดยในชั้นพิเศษ Node Down ถ้ามีเงื่อนไขอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Operator หยาน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกที่ 1 หรือ 2 หลังจากเคลียร์เงื่อนไขนั้นได้ นอกจากจะได้รับ relic แล้ว จะได้รับ Hound of Sui ไฮ ชิ ซึ่งก็จะเป็น Hound of Sui อันเดียวที่เป็นผลดีกับเรา แต่ถึงจะบอกผลดี แต่จริงๆสำหรับผมมันเป็น buff ที่ ค่อนข้างตลกใช้ได้ ความสามารถของมันคือการฟื้นฟู SP ให้กับซุย ถามว่าตลกยังไง คุณลองคิดตามดูครับ คุณหาโอเปอเรเตอร์หยานมา แต่ทำไมมันถึง buff แค่ซุยวะ แล้วซุยมันมีแต่ตัว limited หรือเปล่าวะคุณสำหรับคนที่สงสัยว่าโอเปอเรเตอร์หยานมันมีใครบ้าง ผมจะแปะรูปไว้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลย คือจริงๆเราแค่จะเอาโอเปอเรเตอร์หยานมา เพื่อเคลียร์เงื่อนไข Node Down แหละ จริงๆนะ ต่อมาจะเป็นศัตรูที่คุณควรรู้ไว้ จริงๆผมทำมาเยอะกว่านี้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้ คือผมคิดว่ามันน่าจะยาวเกินไปนิดนึง ถ้าจะให้พูดแบบเร็วๆก็ ตัวที่น่าสนใจก็คือยันเนี่ยแหละครับ ที่ถ้าโดนแปะหน้า เราจะโดน damage ต่อเนื่องและโดนใบ และการจะทำลายมันต้องใช้จำนวนฮิตแทน เพราะฉะนั้นหยิบอีทาเถอะครับ ใน IS นี้แกขายดีมาก แต่ตัวที่น่าพูดจริงๆ คือตัวของ Statuegeist หรือผมจะเรียกว่าป่ามังกร ซึ่งมันจะถูกนับเป็นอุปกรณ์ในด่าน และมีอิทธิฤทธิ์เยอะมาก ตัวมันถูกทำลายได้ครับ โดยการสร้าง damage ใส่มัน และถ้าทำลายได้จะได้รับ4 ingot แต่ว่าถ้าคุณไม่โจมตีใส่ในระยะ 4 ช่องรอบตัวเลขบวก ตัวมันและศัตรูในระยะ 4 ช่องรอบตัวของป่ามังกรนั้น จะได้รับความเสียหายกายภาพและ art น้อยลง 75%และผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ตีในระยะ 4 ช่องรอบตัว แม่งแทบจะไม่เข้าจริงๆ และศัตรูที่เดินผ่าน 4 ช่องรอบตัวของมัน จะวิ่งเร็วขึ้น และตีเร็วขึ้นด้วย 15 วิ แต่สิ่งที่น่ารำคาญจริงๆของมันคือ มันชอบปล่อยศัตรูออกมาทางปากครับ ซึ่งศัตรูที่ออกมาก็จะแล้วแต่ด่านด้วย ผมเลยบอกอะไรมากไม่ได้ และบางด่านมันก็ปล่อยยันแทนด้วยนะ น่ารำคาญมาก และที่ฮาที่สุดเลยก็คือ บางด่าน ถ้าเวลาผ่านไปสักพัก มันจะกลายร่างเป็นมังกรซอยจุเชียนี่ โคตรน่ารำคาญ แต่กลายร่างเป็นมังกรนี่น้อยมากเลยนะ แทบจะนับด่านได้เลยมั้ง และเราสามารถจ่าย 20 DP เพื่อ shut up ไอ้ปากมังกรเสียงเครงนี่ได้ 2 นาทีครึ่งครับทำให้มันจะไม่ปล่อยศัตรูมาเพิ่ม แต่กดได้ครั้งเดียวต่อด่านนะครับ ต่อมาครับใกล้จบแล้ว คือ Vagary Tile และคูปองครับ Vagary Tile หรือผมมักจะเรียกว่าช่องฮวงจุ้ยที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แปลว่าช่องฮวงจุ้ยก็ตาม จริงๆ Vagary มันแปลว่าความไม่แน่นอน แต่ผมแค่ติดเรียกแบบนี้ตอนเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนเฉยๆแต่จะเรียกอะไรก็ตามที่ชอบและสะดวกเลยครับ โดยมันจะเป็นช่องพิเศษสีเหลืองทองแบบนี้ครับ ถึงจะเรียกช่องพิเศษ แต่มันก็มีอยู่ทั่วไป และมีอยู่ทุกที่ในทุก combat ของ IS6 โดยตำแหน่งของช่องฮวงจุ้ยก็จะต่างกันแล้วแต่ด่าน ถ้าเป็นแค่ช่องฮวงจุ้ยโดดๆมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ แค่ว่ามันจะมี relic หรือเหรียญบางชนิด ที่จะส่งผลต่อช่องฮวงจุ้ยเหล่านี้ และผลของพวกมันจัดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว สุดท้ายครับคูปอง ไม่ใช่ว่าเราควรพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆ งั้นเหรอ ผมคิดว่าผมควรพูดระบบใหญ่หลักๆก่อนนะ ส่วนเรื่องเล็กๆ ค่อยมาพูดน่าจะดีกว่า มั้ง คูปอง ให้คิดซะว่าเป็นทรัพยากรมาอย่างหนึ่งของ IS6 ครับ แค่ว่าตัวของคูปองจะค่อนข้างหายาก และสำคัญมากใน IS6 โดยหน้าที่หลักๆจะเป็นการเดินข้าม node คนละเส้น ใช้ refresh ร้านค้า ซึ่งร้านค้าที่ว่าคือทั้งในชั้นปกติและในชั้นพิเศษเลยครับ แต่ในชั้นพิเศษต้องปลดล็อก skill tree มาก่อนนะ ถึงจะ refresh ได้ หรือจะใช้คูปองในการโยนเหรียญเพื่อเอา buff debuff ใหม่ก็ดีครับ ปกติถ้าไม่เดินข้าม node ผมก็ reroll เพื่อให้ได้เหรียญดีๆได้แหละ และสุดท้ายใช้แลกเปลี่ยนหรือจ่ายกับทรัพยากรบาง node ส่วนจะหาได้จากไหนนั้น ส่วนใหญ่จะได้มาจากการต่อสู้ในชั้นพิเศษ หรือ node Turmoil นั่นแหละครับ และนั่นเป็นการหาคูปองที่ง่ายและดีที่สุดแล้ว เพราะวิธีอื่นๆ มันจับต้องยากครับ อย่างการสู้ในชั้นปกติ อันนี้ rate drop ตั๋วน้อยมากครับ คือมันมีโอกาส drop นะ แต่น้อยจริงๆ Encounter บางอีเวนท์ที่ผมถามตรงๆ เราคาดหวังกับมันขนาดนั้นเลยเหรอ ร้านค้าในชั้นพิเศษก็มีขายคูปองครับ คิดที่ราคา2 life point แต่ว่ามันมีขายแค่บางร้านครับ หาให้เจอกันแล้วกัน และสุดท้ายหาได้จากเหรียญ จริงๆ ตอนแรกผมจะบอกว่ามันจับต้องง่าย แต่จริงๆ แล้วเหรียญที่ให้คูปองมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น คือผมไม่ได้ทำ info ไว้ซะด้วยสิ แต่รู้สึกจะมีแค่ 3 เหรียญเองมั้ง และนี่คือระบบเบื้องต้นทั้งหมดของ IS6 ครับ หากมีส่วนไหนตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และมีใครอยากเสริมเพิ่มเติมตรงไหน หรือสงสัยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ จริงๆ ผมก็อยากพูดถึงไกด์วิธีเดิน และบ่น IS นี้มากๆอยู่นะ คือมันมีอะไรให้พูดให้บ่นเยอะได้แหละ แต่ผมว่าจะเก็บไว้ให้คลิปในอนาคตก็แล้วกัน และก่อนไปผมก็อยากจะถามครับ ว่า IS6 สนุกไหมครับ เพราะผมรู้สึกว่าในคอมมูของไทยนี่เห็นคนไม่ชอบกันเยอะนะ ซึ่งมันก็ยากจริงๆแหละครับ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ <laughs> แต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาบ่นกันทีหลัง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมขอขอบคุณทุกคนจากใจจริง ที่พวกคุณยังคงรอคลิปไกด์ IS6 จากช่องของผมอยู่ เพราะถ้าให้พูดกันตามตรง ผมกดดันครับ ว่าคลิปของผมนั้นออกมาช้าเกินไปไหม เพราะผมเวลาทำคลิปอะไร ก็มักจะใช้เวลาพอสมควร ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม ที่บางอย่างผมก็บอกได้ หรือบางอย่างผมก็บอกไม่ได้ แต่ในท้ายที่สุดคลิปนี้ก็ออกมาจนได้ครับ และสาเหตุที่คลิปนี้ออกมาได้ ก็เป็นเพราะพวกคุณทุกคนที่ยังคงรอคอยและให้กำลังใจผม ผมไม่รู้จะขอบคุณพวกคุณยังไงดี ที่ยังรอคลิปจากไอ้บ้า IS นี้อยู่ และนี่ก็จะเป็นของขวัญวันปีใหม่ที่ดีที่สุด เท่าที่ผมจะทำให้พวกคุณได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป โดยคลิปถัดไปจะเป็นไกด์บอส ending 1ยี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ゴスペルロックンロール。あなたの時報を聞くのは誰なのか考えたことある。
良い三元均一の剣、地味を貫き、一筋の正義が下水を打つ。